ได้สิทธิ์ได้ตีตั๋วเข้ามาทำการแข่งขันใน thai fight แล้วก็ครั้งต่อๆไปก็จะใช้สิทธิ์อย่างนี้ครับใครเป็นแชมป์มวยรอบอีซูซุก็จะได้เข้าร่วมการแข่งขันครับพี่หมอครับ
ก็ดูนักมวยรัสเซียแล้วนะครับเขาบอกว่ามาศึกษาเรียกว่าฟอร์มการชกของเพชรมั่นคงตลอดหนึ่งเดือนเต็มนะครับโอ้โห
เอานะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับเรื่องของกำปั้นไม่มีรูครับบนเวทีออกสตาร์ทแล้วก็ใส่กันเลยครับ thai fight ซ้ายทีนึงครับเพชรมั่นคง ประมาทก็ชอกช้ำได้ครับเงินรางวัลสูง แม่ร่วมสองล้านบาทครับ รถคันอีซูซุคันงามอีกหนึ่งคันเอาละครับลงล่างจิ้มหมัดครับเพชรมั่นคง ดูว่าจะมั่นคงสมชื่อหรือเปล่า กลัวไม่กลัวครับทางด้านวิตาลีรูปร่างโครงสร้างนี่สูงลอยกว่ายาวกว่าเรานะครับ แม่ด้านหลังครับ มีคำว่ามวยไทยด้วยนะครับ ดูครับเพชรมั่นคง ประมาทหมายถึงว่าชอกช้ำเลยนะครับ ไม่มีโอกาสได้แก้ตัวครับจะสู้กันเพียงสามยกถ้ายกสามเสมอก็มียกหน้ายกสี่เป็นยกตัดสินครับ
มาแบบแข็งแรงเหลือเกินนะครับอิตาลีเฮอร์คูนะครับ ลูกนี้หักไม่ลงนะครับเพชรมั่นคง
ก็ต้องบอกว่าถึงนาทีนี้ประเภทหมูก็ไม่ต้องกลัวน้ำร้อนแล้วครับโอ้ยโดนหมัดไปทีนึงครับ อิตาลีอ่าครับยังกัดฟันแรก วงในเป็นอย่างไรนี่ครับเพชรมั่นคงอาศัยลูกกวาดครับเททิ้งลงไป
ศิลปะมวยไทยนะครับลูกนี้จังหวะแกยกขึ้นมาที่หักตีเลยครับ
สู้ยิบตาเหมือนกันครับอิตาลี จากรัสเซียนะครับ รูปร่างได้เปรียบช่วงชกยาวกว่าเราครับ แต่ว่ากระดูกมวยไทยของเรานี่ครับวางขวาเต็มๆตบในกดลงมาแม่จะสับด้วยศอกโอ้ยโดนสาดล้มอีกแล้วครับ โอ้โหซ้ายหน้า แม่แก้เกมด้วยการดีดแข้งซ้ายครับทางด้านของเพชรมั่นคง
ซ้ายนำนี่ก็ถือว่าหนักหน่วงนะครับแต่ว่าเฮอร์คูนั้นมาดีเหลือเกินนะครับ
นี่ครับเตะแข้งหน้านี่อาวุธหน้านี่ยาวกว่านะครับสาดซ้ายเข้าไปหลังยังไม่ออกครับเพชรมั่นคง ยืนนิ่งๆคอยบังคอยสวนคอยโต้ เกาะแล้วตีได้หรือเปล่าเสียบขวาไปทีหนึ่งครับ นาปิยะอ้าวแล้วครับพักก่อนครับเดี๋ยวกลับมาครับหมดยกแรกครับ